ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู
วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ เจ็ด ชุด สี่ ตัวตัดเล่น สามเจ็ด ศูนย์หก จับวินตามชอบนะครับ เจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า เน้น ศูนย์เก้า เจาะ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เน้น เจ็ดเก้า ชุด สาม ตัวตัดเล่น ศูนย์สามเจ็ด แนวทางลาวพัฒนาใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว สามเก้า ชุด สาม ตัวตัดเล่น สองหนึ่งสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ